สวัสดีครับ อยู่กับผม Best Channel นะผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า Ferdinand นะผมเป็นรถถัง tank destroyer ของประเทศเยอรมันนะครับสำหรับคันนี้นะผมเป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะโหดอีกคันหนึ่งเลยนะผมตรงที่ว่าเกาะเพจบนมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับผมซึ่งแบบว่าในกรณีที่เราเล่นบนเนินอะไรเงี้ยเราค่อนข้างจะได้เปรียบนะผมเพราะว่าเพจบนค่อนข้างที่จะแข็งเลย แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ที่ว่าบางทีถ้าเราเจอกับไอ้พวกรถถัง ที ห้าสิบสี่ ของของรัสเซียนะผมแล้วก็ ที สามสิบสี่ ของอเมริกานะผมมันกันไม่อยู่นะครับในเพจบนนะแต่ถ้าคันอื่นนอกจากนั้นนะผมมันกันได้นะครับเราเล่นบนเนินได้จะดีมากเลยนะครับคันนี้โอเคเรามาดูเรื่องปืนกันดีกว่านะครับผมสำหรับคันนี้นะผมจะได้ปืนหลักอยู่ที่ แปดสิบแปดมิลลิเมตรนะผมปืนเดียวของไทเกอร์เลยนะครับผมแล้วก็ลูกกระสุนที่ผมจะมานะครับจะเป็นลูกเจาะเกราะแล้วก็ระเบิดอยู่ด้านในนะครับซึ่งเจาะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรส่วนอีกลูกหนึ่งนะครับผมจะเป็นลูกระเบิด เอช อี ธรรมดานะครับผมเจาะสูงที่ สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับผมซึ่งเอามาไว้ยิงพวกไอ เอ เอ นะครับผมซึ่งบางทีผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับเพราะว่ามันแบบว่านานๆทีอาจจะเจอทีนึงนะครับแต่ถ้าเป็นรถถังใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาก็ไม่แน่นะครับที่เป็น เอ เอ นะพอยิงได้อยู่โอเคเราโม้มาเยอะแล้วส่วนพอเราจะเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปเลยไปด้วยความตุ้มเตี้ยมของเรา เลี้ยว ตรง เลี้ยว เล็ง ตาย ไอ เอส หนึ่งครับผม แตก ไอ้มันชนอะไรอยู่อะ โดกเด็กหนึ่งทีแล้วก็ยิงออกไป สู่ร้อยสิบสองครับผม ตาย โดนโดนยิงจากด้านหลังอย่างนี้ไม่น่ารอด รอดยากปืนผมใหญ่ เลี้ยว <laughs> หมดหลอดอะความเร็วอะ เพราะมันมีทางขวาสองคันอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ยซ้ายเฮ้ยซ้ายเฮ้ยเฮ้ยหันเร็วๆหันเร็วๆเฮ้ย แออ้าเหม็น เอ้ยยิงไม่ออกพวกคนยิงผมตาย เร็ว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  เปลี่ยนคนเร็วเร็ว เออ ดับไฟก่อน ซ่อมซ่อมซ่อมสิบวิ โอเค เกือบไม่รอดเนี่ย ขอบใจหลาย ถังน้ำมันไหม้ เอ๊ะหรือว่ามันมีคน เอ เอฟ เค วะ เนี่ยอย่างที่ไอ้เชอร์แมนมันยิงเนี่ย ดูดิมันวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วอ่ะ โอ้เครื่องบินอย่างว่อนอ่ะ โอ้โหลงทุนจัด ทิ้งไปพร้อมเพื่อนผมเลย เพื่อนผมมันก็ตายอ่ะ ผมคิดดู เอ้ย เอ็ม ยี่สิบสี่ ตาย มีเกิดใหม่มาหนึ่งคันครับ โอ้ยโดนสกิดเขาให้แล้วมันพบเทคอยู่ครับตอนนี้ พอก่อนมันดกเด็กต้องเผื่อเวลาในการดกเด็กหน่อยนึง เผื่อมันขี่ผ่านออกมา มันยิงไทเกอร์ผมตายไปละ อยู่ที่ว่ามันจะออกมาทางนี้ไหม เหมือนมานะ มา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  สิ่งที่ผมกลัวคือมันจะอ้อมข้างครับผม เดี๋ยวลองเดินหน้าดิ เดี๋ยวเราก็ยังเลี้ยวขวากลับลำทันอยู่ เฮ้ยมีมีมี พี ที เจ็ดสิบหก โอ้เรียบร้อยผมไม่น่ารอดแล้วว่ะเพราะมีอีกคันอ้อมหลังผมโดนคันหน้ายิงแน่ แล้วถ้าหากว่าผมไปสนใจคันหลัง ผมก็โดนยิงหลังอยู่ดี ซึ่งต้องเคลียร์หนึ่งคันครับผมเลือกเคลียร์เลย แลกกันไปแล้วครับผมหนึ่งคัน ผมเลือกแลกกับคันหน้าแล้วกัน ไปโอเค แล้วก็วน ไอ้นี่มันยิงผมไม่ได้หรอก โอเค วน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  ทันเถอะทันเถอะ โอ้ยโอ้มันเกิด พี สามสี่ <laughs> เกิดมาก็ยิงฟรีสิครับรออะไร นี่เลยเจาะเข้าไปด้านข้างแล้วก็ระเบิดตาย เออ หันข้างหน่อยดิหันข้างหน่อย ไป มับ ได้ครับแต่ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ย มันไม่เห็นมันไม่เห็น หันข้างแบบนี้เรียบร้อยเลย แตก เอ็ม สี่ ครับผม ไอตัวจัมโบ้ตายไป มุมอร่อยของเราแล้วครับตรงนี้ ถังลายอ่ะ จี หก ป่ะไม่ใช่ครับผม เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า โอเคผมกำลังจะตายเออ โดนยิงข้าง ไอตัวลำกล้องยาวมันยิงผมเข้าสบายเลยหันข้างอย่างเงี้ย โอเค โอ้ส่วนไหนของรถถังวะเนี่ยที่เห็นเนี่ย อืมโอเค ทีสามสิบสี่ผมตาย <laughs> มองเห็นเป้าหมายไม่ชัดเลยไม่กลัวที่ยิงไม่โดนนะผม เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายเห็นละเห็นละละ นี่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 เป็นถังเบาครับผม แล้วก็มีวนหน้าผาอีกหนึ่งคัน โยกเยกหนึ่งสเต็ป ไปมับ ได้เครื่องยนต์ครับ อีกลูกหนึ่ง ไป โอเคมีรถขี่ผ่านครับผมหนึ่งคัน เช็คบนเนินสิ ไม่โผล่นะ ดับดิดับ ไม่ดับไฟด้วยวะ ดับแล้วไป <laughs> จุดใหม่ ดับเออดับกูจุดใหม่ได้ มันคือคือต้องตายอะครับผมบังคับแล้ว นี่คือภาพบังคับครับผมคุณต้องมาคุณต้องตายครับ ฉะนั้นมอบซะดีๆเถอะนะ ฮะ แกมายุ่งอะไรด้วย ไปไม่โดน โอ้โห เอ็ม สี่สิบหก ลูกระเบิดโง่ๆลงหัวตาย อะไรครับเนี่ยคุณก็แม่นไป เพื่อนเห็นแต่ผมไม่เห็นนะ โอ้ โอ้หนึ่งคันละ วัดระยะดิ จึ๊ก เก้าร้อย ต้องไปแปดร้อยก่อนเลย ไป เรียบร้อย แบงซี แบงซีแตก ลูกเดียวครับผม สเก็ตมันไปโดนนะโทษที อ๋อมีหนึ่งคันตรงนี้ ประมาณนี้น่าจะโดนพอดี ปักเขาให้เด้งครับผม เหมือนรถรถพี่ทรายเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกลูกตรงนี้ โดน เป็นรถถังอัตราจรครับผม นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไป ไม่โดนครับผมข้ามไปละ แต่มันต้องมาจบตรงนี้ครับผม ชัวร์ชัวร์ มาไหม มันต้องหนีไปซ่อมปืนก่อนอะ เพราะลำกล้องปืนมันแตก ซ้ายไม่มีบนสะพานนะผมโล่งเลยโล่งจัดๆทางขวาก็โล่งเช่นกัน โอ้ โอ้ใกล้ๆเลย อุ้ยอุ้ยไม่เห็นนะไม่เห็นนะ อ่ายิงไม่ได้ <laughs> ข่าวดีคือเห็นมันข่าวร้ายคือยิงไม่ได้ เนี่ยมันอยู่ตรงหน้านี่ง่างือเอ้ยผมรู้ละผมรู้ละนี่เลยนี่เลยตรงนี้เลยผ่านแน่ รอเลยครับ มั่นใจมาแล้วป๊าบ <laughs> เรียบร้อยรถถังฝรั่งเศส ด้านข้างด้วยบางเฉียบเลย โอเคเรามาเช็คตรงยุ้งฉางแป๊บหนึ่งนะ ไหน <laughs> ยุ้งฉางตรงไหนวะนี่นี่ โอเคตอนนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไร ที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ค่อนข้างเงียบเลย เอ้ยบนสะพาน มีเหตุการณ์บางอย่างบนสะพานครับ ประมาณนี้ ตายรถถังเชอร์แมน ผมแค่ยิงมั่วๆนะ ไม่ได้วัดระยะด้วย แต่เบอร์ว่ามันโดนนะนะ ตายไปฟรีแล้วกัน โอ้สะพานสะพานสะพานรถถังฝรั่งเศส แต่รอบนี้ไม่เห็นนะดิ อืมไม่ทันอะ ผมเคลียร์ต้นไม้ผมรู้สึกว่ารำคาญต้นไม้ต้นนี้มากเลย โอเคมี ไป ไป โดน เรียบร้อยผมตายอีกหนึ่ง เอ็ม ห้าสิบเอ็ด แตก โอเคผมเคลียร์ซ้ายก่อนดีกว่า เนี่ยเนี่ยอยู่นี่เลยเนี่ย โอเคยิงได้ละ แปะ <laughs> แตก รอดจากสะพานมาไอ้คันเนี้ย ข้างบน ไป โดน <laughs> ประธานตาจรนะผมแตก แม่นเหมือนกันนี่เราอ่ะ สะพาน ตรงสะพานเลยครับได้ยินเสียงเลย เนี่ยแถวเนี้ย นี่ไง โอ้ผมว่าผมตายก่อนแน่เลยว่ะ โอเครอดอยู่รอดอยู่ ต้องโผล่อีกหน่อย โอเคยิงฟรียิงฟรียิงฟรี หยุดดกเด็ก ยิงโอเคตาย แล้วก็มีรถถังอัตจรหนึ่งคันครับ ทางขวาทางขวา อ่านี่ไงเอ้ยยิงไม่โดนเรียบร้อยยิงเลย เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ผมแตก จ้ะ แต่ยิงให้ไม่ได้หรอกนะ โอเคเพื่อนเก็บให้ละ ที ยี่สิบห้า เฮ้ยซ้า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 ยเห็นเลยเห็นเลยหันไหมเนี่ย โหบัง เออซับเฮ้ยวู้ไม่โดน มันรอดไปแล้ว ใช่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  ผมยืนยันได้ครับผม มีรถถังหนึ่งคันผ่านไป ใช่เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วละ ชัดเจน ไม่เป็นไร ผมว่ามันยิงผมไม่ตายเว้ย ถ้าผมหันหลังอยู่แบบนี้นะ โอเค โอเค นั่นไง ไม่มี damage จ้า ไอ้น้อง ผมมันลูก main ลูก เอช อี เว้ย ฉะนั้นกูรู้ว่ามึงยิงไม่มีทางยิงกูเข้าแน่แน่ เอาไหม มาตายด้วยน้ำมือผมซะดีๆ จี หก จ๋า ถึงแกจะจะระเบิดแรงก็จริงอ่ะ แต่นี่ตูดเว้ย ตูดเยอรมันแข็งนะครับ <laughs> แต่ผมอืดมากเลยจะไปลาดมันเนี่ย ทำไมมันยากขนาดนี้วะ ขอลาดหน่อยดิ อี <laughs> มันยิงไปสามลูกฆ่าไม่ได้ ผมยิงลูกเดียว ลาดไปหนึ่ง step ลาดแบบจงใจด้วย ไปต่อครับ เฮ้ย บ้านเราโดนยึดได้ยังไง อ๋อ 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 ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว เดี๋ยวนะ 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 ผมอืดมาก นี่มาหลบหลังบ้านนะผม อ่า นี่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  อึ๊บ อึ๊บ อ่า เออ โอเค ปืนมันพัง สบายใจครับผม ชาร์จได้เลย มันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ย บ้าน มันยิงเข้าอะนี่ ไอ้เครื่องบินของเราเนี่ย ไอ้มีสองหกสองเนี่ย ยิงเข้านะครับ ไปมาช่วยกันหน่อยดิ ผมว่ามันซ่อมทันแน่ๆเลยว่ะ หลังบ้านเนี้ย ยิงมัน แจ๋ว สวยมาก เรียบร้อยผมรอด สกอร์เราหกสิบก่อน จบสวยครับเกมนี้